สวัสดีจ้ะทุกคน แพรวามาแล้วจ้ะ มาอีกแล้ว คลิปนี้มาเจอกันในครัวจ้ะ วันนี้จะพามาทำเมนูกะเพราหมูกรอบจ้ะ เมนูบ้านๆ เนาะ สูตรบ้านๆ ของเราเองจ้ะ นี่ มีน้ำซอสจ้ะ มีพริกกระเทียม มีหมูกรอบ มีใบกะเพราจ้ะ อันสีส้มๆ ในถ้วยนั่นก็คือน้ำล้างครกทุกคน มาเริ่มผัดกันเนี่ยแหละจ้ะ ก็ผัดทั่วไปเลยจ้ะทุกคน สูตรเดิมๆ ใครชอบแบบไหนก็แบบนั้นเลย เอาแบบที่ทุกคนชอบเนาะ เอาแบบที่กินเนาะ ในยุคสมัยแบบนี้ทุกคน อะไรกินได้ก็กินไปก่อน อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดเด้อ ยิ่งแต่ภาวะสงครามบ้านเอง แล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้ บอกตรงๆ เลยว่าประหยัดได้ก็ประหยัดจ้ะ อันนี้เป็นมือของคุณชายฉันนะจ๊ะ เป็นเชฟใหญ่ประจำบ้าน วันนี้แพรวาไม่ได้ทำเองเนาะ ให้คุณสามีเป็นคนทำ นี่ นางก็เป็นคนทำกับข้าวอร่อยคนหนึ่งจ้ะ นี่ๆ ผัดพริกไป พูดถึงว่าเมนูกะเพราต่างๆ มันไม่ใช่ของยากเลยนะทุกคน เราก็กินแบบไหนก็ทำแบบนั้นจ้ะ ฉันก็ใส่นี่แหละ น้ำซอสฉันก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสฝาเขียว ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล ผงชูรส แค่นั้นแหละจ้ะ น้ำปลาก็เหยาะตามหลังจ้ะ เพราะว่าฉันไม่ได้ทำสำเร็จรูปไว้ แค่คลุกๆ ผสมไว้เนาะ เพราะว่าเองน่ะจะเอามาใส่ทีหลังแล้วเองก็ชิมรส นี่ ก็จะหน้าตาดีนะ พูดถึงว่าหมูกรอบตอนนี้เด้อ กิโลละเกือบพัน แอบเมานิดนึง เดี๋ยววันไหนว่างๆ จะพามาทำหมูกรอบดอก สูตรเร่งด่วนก็ได้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ยังจ้ะ เดี๋ยวรอ นี่ๆ พ่อครัวฉันก็ใส่น้ำซอสลงไปแล้ว ฉันพยายามที่จะพากย์เสียง พยายามที่จะแบบว่าอันนี้นะ พาพวกแกแบบอยู่ในคลิปนะ แต่ฉันก็พูดไปเรื่อยตลอดเลย ฉันพูดออกนอกคลิปอยู่เรื่อยๆ เลยจ้ะ ตอนนี้ <laughs> ก็ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฉันต้องเป็นคนแบบนี้เนาะ <laughs> เอาทุกคนตั้งใจฟังคุณครูจะพูดนะคะ นี่แหละจ้ะ ผัดนี่น้ำซอส แล้วก็นี่น้ำล้างครกจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะ ใส่น้ำล้างครก น้ำล้างครกนี่ละสูตรเด็ดเคล็ดลับเนาะ คลิปนี้จะไม่ได้เห็นหน้าฉันเด้อทุกคน ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าฉันอยู่นี่แหละ ฉันไม่ได้อยู่ <laughs> ไม่ใช่ ฉันอยู่นี่แหละ คือเสียงฉันเนาะ แต่ว่าหน้าฉันไม่ได้มา บางทีก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันแหละเด้อ แต่ว่าก็วันไหนเดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดคุยกันเนาะ นี่น้ำซอสฉันก็เดือดแล้ว เสร็จแล้วฉันก็จะใส่หมูกรอบลงไป เป็นเมนูโคตรง่ายนั่นแหละทุกคน มันง่ายโพด จริง ง่ายมาก ผัดกะเพรานี่เป็นอาหารคู่ครัวคนไทยเนี่ยแหละ คิดอะไรไม่ออกก็บอกผัดกะเพราเนี่ย ซึ่งแต่ว่าอันนี้คลิปสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเนาะ บางคนก็ทำกับข้าวไม่เป็นจริงๆ ก็มี แต่ว่าอันนี้ก็ความรู้ก็ไม่เท่าไรเท่าไรหรอกจ้ะ สำหรับคลิปนี้เอาไปดูเป็นอรรถรสแล้วกันเนาะ นั่นแหละ นี่ๆๆ หน้าตาดี สวยงาม ใส่ใบกะเพราแล้วจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาหน่อยหนึ่ง นี่ แล้วก็คนอีกจักนิดนึง คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เด้ เห็นไหมล่ะ น่ากินไหม น้ำซอสนี่ก็คือตัวหมูกรอบมันจะดูดเข้าไปหมดเนาะ ซึ่งมันน่ากินมากทุกคน นี่ ว่าแล้วก็ตักเสิร์ฟจ้ะ นี่ วันนี้เชฟฉันทำกับข้าวอย่างอร่อย ได้ใจฉันมากเลยเด้อ เมนูนี้เป็นเมนูที่ฉันชอบมาก เป็นเมนูที่เติมข้าวนะ เอาง่ายๆ ข้าวหมดหม้ออะ หมดแล้วหมดอีก นี่จ้ะ จัดเสิร์ฟ น่ากินมาก นี่ มาจ้า กินข้าว